พลังงานการรอคอยของคุณจะเป็นจริงไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ การรอคอยของคุณจะเป็นจริงไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะการรอคอยของคุณครั้งนี้จะเป็นจริงไหม การรอคอยของคุณครั้งนี้จะเป็นจริงไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคนเป็นดวงแรนดอมนะ คุณมีการรอคอยเกิดขึ้นนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณรอคอยเขาคนนั้นกลับมา คุณเฝ้ารอคอยของเขาของคุณ รอคอยเขาคนนั้นของคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hangman มีการรอคอยเกิดขึ้นนะทุกคน การรอคอยของคุณมายาวนานมากนะคุณมีการรอคอยขึ้นจริงๆนะ The Hangman The Hangman การรอคอย Nine of Pentacles เขาจะมีการเดินทางมานะทุกคน เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคนคนนี้เขาจะมีการเดินทางนะ Nine of Pentacles ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาจะมีการเดินทางนะคนคนนี้ ที่ผ่านมา เขาได้เดินออกจากคุณไปใช่ไหมคนคนนี้แปดถ้วยกรกฎพิจิกมีนเขาได้เดินหันหลังให้คุณไปอย่างไม่มีเยื่อใยนะคนคนนี้ กรกฎพิจิกมีน เขาจากไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยกับคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน บางครั้ง เขามีการลังเลเกิดขึ้นนะคนคนนี้บางครั้งบางคราวมีการลังเลเกิดขึ้นกับตัวเขาเองนะเขามีการย้อนแย้งกับตัวเองตลอดเวลาคนคนนี้ ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม เขามีความลังเลมากๆนะคนคนนี้ ตอนนี้เวลานี้ เขาเป็นคนที่อิสระเขาเป็นคนง่ายๆเป็นคนค่อนข้างที่จะสบายๆคนคนนี้ The Fool เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะสบายๆมากคนนี้เป็นคนไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นคนคนนี้ เขาเป็นคนรักสบายรักสนุก เป็นคนที่ สบายๆมากๆคนคนนี้ เขาอยากกลับมานะทุกคน เขาอยากกลับมาหาคุณมาเฉลิมฉลองกับคุณมาแสดงความยินดีกับคุณ เขาอยากจะกลับมาเลี้ยงฉลองกับคุณนะคนคนนี้ก็อยากกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคนคุณเฝ้ารอคอยเขาอยากกลับมานะคนคนนี้ธาตุน้ำกรกฎพิจิตมินเขาอยากกลับมาหาคุณนะเขาอยากจะมาเลี้ยงฉลองกับคุณ เขาอยากจะมาเจรจามาพูดคุยกับคุณเขาอยากมาหาคุณมาร่วมกินข้าวมาร่วม สังสรรค์มาร่วมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาที่เคยผ่านมา เขาจะกลับมาคุณนะทุกคนคนคนนี้จะกลับมาคุณอย่างแน่นอนนะธาตุน้ำกรกฎพิจิตมินเขากลับมาคุณอย่างแน่นอนนะคนคนนี้ คนที่คุณเฝ้ารอคอยนะเขาจะกลับมาหาคุณนะทุกคนคนนี้กลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิตมิน